ใช้รถ Swift ก็ต้องสวิตช์เรื่องยาง เปลี่ยนยางถึงบ้านเร็วทันใจ สวัสดีครับ ไทร์บิดบริการเปลี่ยนยางถึงที่ วันนี้จะมาเปลี่ยนยางรถ Suzuki Swift กันนะครับ ยางเก่าลูกค้าใช้งานมาแล้ว หก ปีดอกยางเสื่อมสภาพถึงเวลาแล้วที่ต้องเปลี่ยน และได้เลือกใช้ยาง Davanti DX สามเก้าศูนย์ ไซส์ยาง หนึ่งแปดห้า หกสิบ ขอบ สิบห้า ยางรุ่นนี้เป็นแบรนด์สัญชาติอังกฤษ มีการออกแบบลายดอกยางด้วยร่องรีดน้ำสีร่องดอกยาง และบล็อกดอกยางแบบ สาม ดี ช่วยให้ยึดกับถนนแม้ดอกยางเหลือน้อย รีวิวจากไทร์บิดหลังจาก test ได้จริงเรื่องความคุ้มค่ายึดกับถนนระยะเบรกนุ่มเงียบภาพรวมอยู่ที่ สี่ ดาวกันเลยนะครับ แถมราคาสบายกระเป๋าอยู่ที่ชุดละ เจ็ดพัน ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน หก เดือน พร้อมติดตั้งให้ถึงบ้านกันไปเลย ตอนนี้ช่างไทร์บิดของเรากำลังเริ่มจากการแกะยางเก่าออก ต่อด้วยเปลี่ยนจุบลมใหม่ทุกครั้งเพื่อป้องกันยางซึม ทาครีมที่ขอบยางเพื่อป้องกันปัญหาขอบยางฉีกขาด เสร็จแล้วก็ใส่ยางใหม่กลับเข้าไป ทำการถ่วงล้อทั้งสี่เส้นเพื่อไม่มีปัญหาในการสั่นขณะขับขี่ เช็ดล้อและยางให้เงาสวยงามสุดท้ายย้ำน็อตด้วยประแจปอนทุกเส้นเพื่อความปลอดภัย ขอบคุณลูกค้ามากๆครับที่มั่นใจเลือกใช้ยางที่แพลตฟอร์มไทร์บิดครับ